สวัสดีเราสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 5 นะครับ part ที่ 6 แล้วนะครับผมจากกลรุกราน ก็กลับมาเล่นเป็น Nero นะครับผมเอาดั้งเดิมนั่นแหละครับผมเพราะว่าจะได้อินกับเนื้อเรื่องนะครับDevil Breaker ขอปรับเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปหลังจากที่จัดการอาร์ทิมิสได้แล้วนะครับเราก็จะปลดล็อกทอมบอยแล้วก็บัสเตอร์อาร์มนั่นเองนะครับผม ผมก็จะใช้2อันนี้นะครับในการตะลุยใน mission นี้นะครับ เอาละ ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วครับ เอาละไปลุย mission กันเลย mission ที่ 6 นะครับผม โชค ดีเธอยังไม่ตาย แถมหุ่นยังเสียอีกซะด้วย
Not that I was
นี่คือฉันเพิ่งจะนึกได้ น่ะ
barely even noticed.
คือนายไปทำ ความของนาย
You should go
ก็ได้นะฉันเอาอยู่แน่
I got
ได้
Yeah.
เฮ้ยว่าอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ หมอนั่นใหญ่เกินไปที่จะปล่อยไว้ฉันจะไปจัดการมันซะหน่อย เตรียมพร้อมไว้นะ
Yeah.
เอาละ ออกจากรถตู้ครับ ไปลุยกันเลย Nero เอามันเห็นแล้ว Nero วิ่งใส่เลยครับเยโด โคตรเท่เฮ้ย โอ้ ฮะ หุ่นยักษ์ปล้นสะดมกิลกาเมส มีจุดอ่อนด้านหลังด้วยกิลกาเมสมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับอาวุธของ Dante ในภาค 4หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าแค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆเอาละ มาถึงก็ boss fight แล้วครับ กิลกาเมสเหรอ คุยตูดบึกนี่สิโคตรจะคึกเลยเฮ้ยหลบได้วู้ฮู้ หลบครับไป ทิ่มไปกระโดดตีติงอุ้ยบ้าเฮ้ยโดนนี่ไงตีติงครับซับซับคิดว่าฉันจะไหลไปหรือไงฝันไปเถอะพันปัสสาซับซับ จับเลยซับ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 โอเคดึงสลิงขึ้นไปครับตีจุดอ่อน เฮมเบรเกอร์ซับ ซับแล้วเอ็กซิสต้องซับจุดอ่อนข้างบนสินะซับซับ combo แค่ พันปัสสาซับซับซับเพื่อ โอเคมันปิดจุดอ่อนแล้วหลบนะครับ เพราะมันจะไปนานนะฮะยิงยิงจับตีติงครับตีติงซับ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 นี่สลิงกระโดดไปไหนแล้วฮะโดดขึ้นไปครับบ้าเอ้ยไม่อะไรยิงยิงจับ ซับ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 โอเคดึงขึ้นไปจุดอ่อนมาครับเอาไอ้บ้าเฮ้ยเผลอไปดึงโดนหนวด โอ้โหดึงโดนหนวดอีกแล้วโถ่ โอเคไม่เป็นไร จริงจริง ซับซับซับนี่สลิงซับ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  ว่าเฮ้ย แล้วแกคิดจะหนีไปไหนฮะ โดดขึ้นไป ว่าเฮ้ยโอ้โหมันยิงเลเซอร์ เดี๋ยว ขึ้นไป ปึ๊บไม่ถึงจับเลย อ่ะยิง โอ้โหหนาม มาจับเลยโหนขึ้นไปครับจับ กดบีค้างครับ เอ้ย อ้าวไม่โดนเหรอบ้าเฮ้ยนี่ไม่โดนไม่เป็นไรโอ้ยมันไปอะไรมาโอ้โห จับเลยพันปักษานี่ไงกดบีอีกรอบนึงครับ อันนี้เต็มเต็มยิงไอ้บ้าเฮ้ยมันหุบไปก่อนหนีมันจะปล่อยน้ำ ยิงยิงโอ้โห โอเค ยิงยิงจับ ซับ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 จับเลย โอ้โหยิงเลเซอร์มาอีกแล้ว มา กดบีครับสกายอัปเปอร์คัต ทอมบอยไอ้ Devil Breaker นี่ผมโคตรชอบเลยมันจะเอ็กซิสของเราตลอดเวลานะฮะ ผมเลยชอบไอ้นี่มากมาเฮมเบรเกอร์ซับซับซับ เฮ้ยลบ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 เหือเต็มเต็ม บ้าเฮ้ยมา ยิงจับ ซับซับซับโอ้โห บ้าเฮ้ย ไม่เป็นไรครับโอเคยิงจับ ซับไม่โดนเอ้ยโอเคโดนอยู่โดนอยู่ยิงจับเลย เอาบ้าเฮ้ยมันไม่ผลอ๋อมันล้มโอเค ทางสะดวกมา ทอมบอยซับไปนี่ เดี๋ยวโอ้โห ล่วงก่อนโอเคปิดทอมบอยครับมาจับซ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 ับ โอเคจับเลยครับวู้ฮู้ฮู้มาจับทอมบอยห่วง มาเสย ลูกคางเพลิงมาลูกคางเพลิง เย้ โดนจนได้ไอ้บ้าเฮ้ยยิงยิง เอ้ยจับไม่โดน อ้าวเดี๋ยวอ้าวขาทะลุเอ้ยเกือบแล้ว เอ้ยอ๋อคัตเซครับผม อ้าววีเป็นไงบ้างเอ่ย นี่แหละลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
What are you doing down there?
คงไม่ได้คิดว่าเป็นผลงานเจ้าคนเดียวหรอกนะไอ้หนู เฮ้ยพวกเพราะนั้นเลยว่ารสชาติแกต้อง
You know, I bet you taste like chicken.
เหมือนไก่นะ
Oh,
โอ้ข้าวดีได้หงงอก เจ้าอยากนั่นฉันยกให้นะ พอดีฉันต้องไปต่อ ก็ไปจัดการไอ้เจ้าม้าเอลเดอร์เกเลียนไนท์นั่นเองนะครับผมจะเริ่มคู่ขนานกันนะฮะ
well,
งั้น เหลือแค่แกกับฉัน แล้วไอ้แมลงสาบ
you and me, cockroach.
เข้ามาเลยกิวกับเมส มา ก่อนอื่นเลย ทอมบอยมาเสย เอ้ยผมว่า ระเบิดเลยมาบัตเตอร์อาร์มครับ กดบีค้างมาโอเรา โอรา เรียบร้อยมาโอเจอร์ พันปรักษาไปไม่เก็บจุดอ่อนก่อน เดี๋ยวรอมันขึ้นมาครับ โอ้ยเฮ้ยตอนนั้นมีทอมบอย เก็บก่อนเลยโอเคยิง เอ้ยซับซับ ทอมบอยหวนลูกข่างเพลิงสะท้านฟ้าวู้ฮู้สับโหนขึ้นไปครับเฮ้ยน้ำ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 เฮ้ยเกือบมาโหนไป ทอมบอยเสย หวง ลูกข่างเพลิงสะท้านฟ้า มันยิงได้ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยิงเลยบ้าเฮ้ยไม่ค่อยแรงเลยมาอุ้ยไอ้กงจักรเดี๋ยว ยิงสับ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 โอเค เดี๋ยวอุ้ยมันล้มแล้วครับ ทอมบอยสับไปสับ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 จี้เฮ้ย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 มาควงปิดสวยกันหน่อยเยดู โคตรเท่เลย Nero ตีลังกาอย่างเท่ โอเคตุยครับผม สนุกจริงๆเล่นทอมบอย ไอ้นี่ก็ล่าสินะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย กิลกาเมสก็กลายเป็นผุยไปเรียบร้อยครับผม อ้าวนิโคมาแล้ว
Yo,
โย เลดี้ฟื้นแล้วอยากจะถามอะไรหรือเปล่ารีบ
ladies awake. Got any questions for her?
หน่อยก็ดีนะ
Better make it fast.
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่น
Hey, wait, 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 wait.
ใช้ได้เก็บมันมา
We can use that. Pick it up. Not that one.
ไม่ใช่อันนั้นอีกอันนึง
The other one.
อันนี้เหรอ
Next to it.
นั่นถัดไปอีก
Come on, Nico, this one?
เฮ้ยเอา จริงดินิโคไอเนี่ยนะ
Sure.
แน่นอน <laughs> เฮฮากันจริงๆสองคู่นี้ โอเคจบ mission แม่รู้สึกว่าจบสั้นไปหน่อยแน่แต่ก็ตามนั้นครับ mission ต่อหนึ่งคลิปเอาละ ไหนมีรูปภาพอะไรหรือเปล่านี่ปีศาจเหล็กขยะแจ็คพอตเอาล่ะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า